กราบนมัสการและสวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านอีกครั้งนะครับ กลับมาพบกับแพทริกกับ In a Cup of Tea ใน episode ที่ 9 นี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เรากลับมาที่เรื่องของพระอุโบสถอีกครั้งนะครับ เบื่อกันหรือยังเอ่ยอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะผมบอกได้เลยครับว่าผมเก็บของดีมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังใน episode นี้โดยเฉพาะเลยนะครับแบบหมดเปลือกไม่หมกเม็ดเลยนะครับ และจริงๆก็เป็นการปิดซีรีส์ของพระอุโบสถจริง ๆ ในตอนนี้แล้วนะครับนั่นแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ สิ่งที่ทำให้อาคารพระอุโบสถของวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลแตกต่างจากที่อื่นก็คือ เป็นหลังคารูปทรงโค้งคล้ายท้องเรือคว่ำครับ นั่นเป็นเพราะคุณแอนดรูเลสลี่เนี่ยผู้สร้างโบสถ์เซนต์แอนดรูก่อนที่จะมาเป็นวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลนั้น เป็นเจ้าของอู่ต่อเรือที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับ ซึ่งก็คืออู่ฮอธรอนเลสลี่นั่นเองครับผม ในวันที่เราซื้อพระอุโบสถหลังนี้มานะครับ จากรูปคุณผู้ชมจะเห็นว่าเพดานเนี่ยเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงและเสียหายมากที่สุดเลยครับ และเป็นส่วนที่บูรณะยากที่สุดด้วย การบูรณะเนี่ยจะต้องดำเนินตามขั้นตอนตามที่กฎหมายกำหนดด้วยครับ คือต้องค่อยๆรื้อฝ้าเพดานทั้งหมดลงมา รวมถึงสายไฟและสายต่างๆบนฝ้า และจะต้องสำรวจโครงสร้างเดิมของพระอุโบสถว่าเสียหายขนาดไหน และเข้าไปทำการซ่อมแซมนะครับ ดังโอวาทของท่านเจ้าอาวาสพระสมุห์พิชิต ฐิตชโย ที่ได้ให้ไว้ในวันงานทอดกฐินวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ว่าในเวลานั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ดาราสวรรค์รัตนมณีเศรษฐีเนี่ยการซ่อมฝ้าเพดานพระอุโบสถเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับ เพราะว่าได้เรียกช่างมาประเมินราคาแล้วเนี่ยพบว่าราคาซ่อมเนี่ยสูงถึง 100,000 ปอนด์เลยทีเดียว นับว่ามากกว่าซื้อโบสถ์เสียอีกครับ รูปแบบของฝ้าเพดานท่านก็ออกแบบโดยอ้างอิงจากแบบเดิม โดยศึกษาเอาจากรูปถ่ายสมัยก่อน กับดูจากสถาปัตยกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ แต่ก็มีสิ่งที่เปลี่ยนไปครับ คือเราเปลี่ยนวัสดุที่ใช้นะครับ โดยเปลี่ยนจากคอนกรีตเป็นไม้นั่นเอง และก็ใช้วิธีการขนไม้จากอังกฤษไปแกะสลักที่ประเทศไทย และตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ขนกลับมาประกอบที่นี่ครับ ซึ่งที่ต้องขนกลับไปทำที่ไทยเนี่ยก็เพราะว่าราคาค่าแรงที่ไทยเนี่ยถูกกว่ามากๆเลยครับ จะขนไปขนกลับราคาโดยรวมเนี่ยก็ยังถูกกว่าที่จะต้องทำที่นี่มากๆเลย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือช่างไทยก็มีฝีมือและความประณีตสูงกว่ามากๆเลยครับ คุณผู้ชมครับแต่ละส่วนใช่ว่าจะออกแบบได้ตามชอบได้นะครับ แต่ทุกๆอย่างจะต้องได้รับการอนุมัติจากทางการก่อน ดังนั้นแล้วเนี่ยการออกแบบจะต้องอ้างอิงถึงที่มาและที่ไปอย่างชัดเจนครับ ดังเช่นสีที่ใช้ทาฝ้าเพดานเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสีฟ้านะครับ ก็อ้างอิงมาจากสีเดิมของฝ้าพระอุโบสถแห่งนี้นั่นแหละครับ แต่พระอาจารย์ท่านผสมสีฟ้าใหม่ เรียกได้ว่าเป็นเฉดสีที่สวยทีเดียวเลยครับ เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับพระอาจารย์ท่านก็ไม่เคยปล่อยผ่านเลยนะครับ แม้กระทั่งโคมไฟที่ใช้ท่านก็หาลวดลายที่ดูคล้ายโคมไฟเชิงเทียนในโบสถ์แบบเก่า แต่ดูสวยและเข้ากับพระอุโบสถใหม่มากๆเลยนะครับ จากด้านบนเราจะค่อยๆไล่ลงมาทางด้านล่างนะครับ อย่างที่ผมได้นำเสนอไปเกี่ยวกับเรื่องราวของหน้าต่างกระจกสีนะครับ ทางด้านนี้ก็คือหน้าต่างกระจกสีดั้งเดิมของพระอุโบสถหลังนี้ที่ยังหลงเหลืออยู่นั่นเองครับ เราก็ได้นำมารวบรวมเอาไว้ที่ด้านหนึ่ง เพื่อเป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์นั่นเองครับ ส่วนหน้าต่างกระจกสีอื่นๆเนี่ยก็กำลังจะสำเร็จในปีหน้านั้นแล้วครับ ทางด้านล่างของหน้าต่างกระจกสีเนี่ยจะจารึกรายชื่อของผู้ที่ร่วมสถาปนามาด้วยนะครับ ผนังรอบพระอุโบสถนะครับเป็นสีขาวแต่เป็นสีขาวที่ไม่ใช่สีนะครับ สิ่งนี้เนี่ยเราเรียกว่า lime plaster นั่นเองครับ ต้องบอกว่าตอนที่เราซื้อโบสถ์มานะครับ ผนังของโบสถ์เนี่ยแตกแล้วก็ปริออกมาจากภายในครับ เนื่องจากว่าเจ้าของคนเก่าเนี่ยเขาได้ฉาบปูนผนังไว้นั่นเองครับ ดังนั้นแล้วในตอนที่เราจะต้องซ่อมโบสถ์นะครับ เราต้องติดต่อผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้เกี่ยวกับการซ่อมแซมโบสถ์เก่านะครับ เพราะว่าโบสถ์ของเราเนี่ยเป็นอาคารที่ค่อนข้างเก่าแก่นั่นเองครับ มาถึงไฮไลท์ของจริงแล้วนะครับ นั่นก็คือพระประธานนั่นเองครับ คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหมครับ ว่าพระประธานเนี่ยยิ่งมอง ยิ่งงดงาม ยิ่งรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ก่อให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธาน่าเคารพกราบไหว้อย่างแท้จริงเลยครับ อย่างที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าที่สุดของพระอุโบสถวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลเนี่ยมีอยู่ 3 สิ่งด้วยกันครับ อย่างที่ 1 ก็คือ ดาราสวรรค์รัตนมณีเศรษฐีครับ 2. หน้าต่างกระจกสีสีหบัญชรครับ และอย่างที่ 3 ก็ต้องเป็นพระประธานนั่นเองครับ
พระประธานที่เราเห็นอยู่นี้เป็นองค์ที่อาราธนามาจากประเทศไทยนะครับ ซึ่งก่อนจะอาราธนาท่านมาประดิษฐานเนี่ย เราจะต้องจัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับท่านครับ พระประธานของเรานั้นประดิษฐานในลักษณะเหมือนท่านลอยอยู่กลางดวงแก้วครับ ซึ่งมีฉากหลังประดับด้วยเซรามิกคริสตัล โดยถ้าหากมองในทางฝั่งยุโรปแล้วเนี่ย การออกแบบสถาปัตยกรรมจะไม่มีความวิจิตรเท่าฝั่งเอเชียครับ แต่จะมีความอลังการ ซึ่งทำให้คนที่เข้าไปตามโบสถ์หรือวิหารต่างๆเนี่ยรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จนเกิดความยำเกรงในพระเจ้านั่นเองครับ
จุดนี้เองครับที่พระอาจารย์ท่านได้เอา2แนวคิดมาประสานรวมกันโดยเลือกใช้เซรามิกคริสตัลนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยยังให้ความรู้สึกแวววาวใสใสดังเพชรใสดังแก้วคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือความคงทนนั่นเองครับ
และฉากหลังที่มีลักษณะโค้งรับคล้ายครึ่งผลส้ม ก็ให้ความรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่อลังการงดงามจนหาที่เปรียบไม่ได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับ ก่อนที่พระอาจารย์ท่านจะออกแบบแท่นประดิษฐานพระประธานออกมาเป็นรูปแบบนี้เนี่ยท่านก็เคยออกแบบรูปแบบอื่นมาก่อนครับ แล้วก็สวยไม่แพ้กันเลยทีเดียว แต่ว่าใครคนหนึ่งครับท่านได้ให้แนวคิดไว้ว่า อยากให้องค์พระอยู่กลางดวง ท่านจึงต้องเค้นสติปัญญาและก็แก้ไขจนรูปแบบออกมาเป็นแบบนี้ครับ และกลายเป็นต้นแบบให้ศูนย์สาขาอื่นๆ ได้นำเอาไปทำตามด้วยครับ ถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมเชื่อผมหรือยังครับว่าพระอุโบสถพระธรรมกายนิวคาสเซิลเนี่ยควรได้รับการบัญญัติให้เป็นพระอุโบสถแห่งหนึ่งที่สวยติดระดับโลกเลยนะครับ หากคุณผู้ชมยังไม่เชื่อเนี่ยต้องมาพิสูจน์มาเยี่ยมชมด้วยตาตัวเองแล้วนะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ถัดๆไปนะครับ เนื่องจากวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลมีการปฏิบัติธรรมของพระและเจ้าหน้าที่ภายใน ดังนั้นเราคงจะได้พบกันเดือนธันวาคมนั่นเองครับยังไงก็ตามรักษาสุขภาพทุกๆท่านนะครับ อากาศกำลังหนาวขึ้นแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กราบนมัสการพระอาจารย์และสวัสดีท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกๆท่านนะครับ บ๊ายบาย